โอ้ย อย่าอายเนาะ เขาบอกหลงทางยังพอหาทางกลับเจอครับ แต่ถ้าผมหลงจูบเธอ โอ้ย เธอจะว่า โอ้ย ตกใจแทบแย่ครับ โอ้ยนะ ถ้าผมหลงจูบเธอ เธอจะมีแฮงไหม โอ้ยนะ <laughs> หยอกครับ หยอก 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 วันนี้จิตแจ่มใสครับ นะครับ ว่าหยิกแก้มหยอกครับนะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราปักเบ็ดไว้ประมาณ 25 วัน ไม่ใช่ดิ 25 นาทีที่ผ่านมา เรามาลุ้นมันจะได้ มันจะโดนไหมครับ เหยื่อจะเป็นเหยื่อไส้เดือนดินนะครับเนาะ ยังไงก็ลุ้นครับเนาะ เนาะ แม่สาวน้อย นี่ครับ บรรยากาศบ้านนอกคอกนาเราก็จะมาประมาณนี้ครับ หลังแรกจะเป็นยังไง เอามาลุ้นครับ เพื่อนๆ ติ๊กครับผม ลมเย็นๆ บ้านเราดีกว่าห้องแอร์ งึกงักงึกงัก มันจะได้จะโดน มาลุ้นครับนะ นักเรียนดูหำครูร่วม มีการเกี่ยวคอเขาครับ นะครับ เราจะขออนุญาตจกเลยนะครับเนาะ ถึกแม่ โอ้ แม่สาว โอ้ น่าจะไม่โดนแหละครับเนาะ ถ้าโดนเป็นงึกงักแล้วครับ โอ้ จริงๆ ด้วย คุณหลอกดาวน์ครับ โอ้ น้ำตาจะไหล โอ้ยเนาะ มันก็สิถืกแล้วพี่น้องลุงป้าน้าอา ว้าย หลังที่สองก็ไม่ได้ไม่โดนครับ โอ้ย เอาใหม่ดีกว่า ถ้าวันหลังไหนมันโดนนะ ผมจะถ่ายนะครับ ผมอายแล้ว <laughs> สองครั้งนะ โอ้ย น้ำตาจะไหล